สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับทูและกฤษฎากู๊ดคาร์เช่นเคยนะวันนี้ วันนี้ทูและกฤษฎากู๊ดคาร์นำรถครอบครัวนะ แบบว่าเป็นที่ยอดนิยมเลยนะ เป็นรถปีใหม่สภาพสวยไมล์น้อยนะครับนะอ่ะ ให้ดูโฉมหน้ากันเลยนะครับนะ เจ้า Honda HR-V ตัวนี้ครับ ปี สองพันสิบแปด นะ มาในราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ คันนี้นะครับผ่อนอยู่ตกเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำ เป็นสียอดนิยมอีกหนึ่งสีนะ คันนี้นะครับ เป็นตัว minor change เรียบร้อยแล้วนะ เป็นตัว minor change เรียบร้อยแล้วก็คือ เป็นโฉมปัจจุบันของ HR-V เลยนะ รูปทรงดีไซน์ของเขาค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ไฟด้านหน้านะครับ ยังยังใสๆอยู่เลยนะ รถคันนี้จอดในร่มมาโดยตลอดเวลาเลยนะ สวยงามนะ เห็นไหมโหสีค่อนข้างสวยยิงทู อยากให้ดูสีด้านหน้าเลยสีนี้สวยมากนะครับด้านข้างของเขานะจะเป็นชิ้นงานไฟเบอร์สีดำนะครับนะ เป็นชิ้นงานไฟเบอร์สีดำนะ ตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำ สีดำเมทัลลิกกับดำด้านมาอยู่ด้วยกันนี่ลงตัวเลยทีเดียวนะครับล้อแม็ก standard ตัว E นะครับ จะมาในลักษณะนี้เลยนะ เป็นสีดำ สลับกับสีโครเมียมนะครับ สวยงามนะ ไฟเลี้ยวมุมข้าง ไฟเลี้ยวมุมข้างได้อารมณ์รถสปอร์ตมากๆเลย เขาจะไม่เล่น จะไม่เล่นไฟดวงใหญ่นะ จะเป็นไฟ แอล อี ดี เล็กๆ เห็นไหมโฉบเฉี่ยว บางคนบอกเอ้ยไม่มีไฟเลี้ยวมุมกระจกหรือเปล่า มีนะ แต่เขาคือเป็นการดีไซน์เขาซ่อนรูปนะ ให้อารมณ์สปอร์ต ให้อารมณ์สปอร์ตเลยนะครับ ตัวนี้นะยขอบยางข้างประตูสวยงามนะครับ มิดชิดสนิทดีนะ สวยงามเลยตัวนี้ ที่สำคัญตัวนี้ที่จะเปิดประตู อยู่ในมุมบนของประตูขวาของประตูด้านหลังตัวนี้ ทูชอบในส่วนตรงนี้มากเลย มันดูแบบ โล่งนะ มาดูโชว์ตัว body รถอย่างมากเลย แล้วตัวมุมเปิดประตูด้านหลังอยู่ทางนี้ นี่ยังไงสวยงามเลยนะครับ ไฟด้านหลังนะครับ สวยงามนะ ไม่มีรอยแมวข่วนเลยนะ และที่สำคัญไฟยังใสมากๆเลยนะสปอยเลอร์หลังนะจะมาพร้อมกับไฟเบรกด้านหลังสวยงามนะครับ นี้เป็นตัวดีไซน์เดิมๆจากโรงงานของเขาเลยนะครับ มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะอ่าคอนโซลด้านข้างนะครับนะ ด้านบนนะครับจะเล่นเป็นสีดำสนิทนะ เป็นดำแบบดำมืดเลยแหละ เป็นแบบ super dark เลยอะดำนะครับดำสนิทเลยแล้วส่วนด้านล่างเขาจะเล่นเป็นดำในโทนที่อ่อนกว่านะ เป็นเป็นโทนเดียวกันแต่คือคุมเฉดสีว่าเป็นสีอ่อนกับสีเข้มนะ แล้วตรงพักแขนด้านกลางนะครับ จะเป็นหนังสีดำนะ เย็บด้วยเดินด้วยด้ายดำอ่าภายในสีดำนะ แต่ภายในจะไม่ได้สีดำสนิทนะ คุณจะเห็นในมุมกล้องคือมันคล้ายๆออกสีเทานะ เป็นสีเทาเข้มๆแต่ ทุกมองว่าเป็นสีดำอ่อนดีกว่านะมันยังไม่ สว่างไปถึงถึงเทานะครับ ตัวนี้สวยงามเลยนะ อ่าคอนโซลด้านหน้านะครับใสสะอาดสวยงามนะช่องลมแอร์สามช่องของของด้านผู้โดยสารด้านหน้านะก็คือสวยงามเลยนะครับใช้งานได้ทุกจุดโยกได้ไม่มีหักไม่มีแตกนะครับตัวนี้ตัวนี้เป็นตัว Energy Start แล้วนะเป็น Push Start นะอ่ะมาในส่วนของเบาะกันบ้าง เบาะดีไซน์ของเขาจะแปลกๆตานิดนึงนะจะเป็นหนังนะครับสีดำสลับกับผ้าตรงส่วนตรงส่วนของของ ตรงกลางนะ มันให้อารมณ์แบบว่าเป็นอีกอารมณ์ไปเลยนะบางบางรุ่นก็แล้วกันนะหรือบางตัวนะครับจะเป็นหนังดำเพียวๆไปทั้งใบนะหรือจะเป็นผ้าสีดำเพียวๆไปทั้งใบแต่คือคันนี้เห็นไหมเล่นขอบ ขอบนะเห็นไหมตรงซับด้านข้างนะครับจะเป็นหนังสีดำนะซับด้านข้างจะเป็นหนังสีดำนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะส่วนตรงกลางเขาจะเล่นเป็นผ้า สีดำเหมือนกันก็คือคุมโทนนะเป็นดำเข้มสลับกับดำอ่อนทางนี้คือคุมโทนทั้งคันเลยนะแม้แต่ตัวคอนโซลนะยันตัวเบาะสวยงามนะครับตัวนี้เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับนะใช้งานง่ายใช้รูปสัมผัส อ่ะเห็นไหมอ่าทันสมัยคอนโซลกลางด้านคอนโซลกลางกันบ้างทีนี้มา เห็นไหมก็จะเล่นด้านข้างจะเป็นดำที่เข้มกว่านะครับจะเป็นดำที่เข้มกว่าตัวนี้อ๋อตัวนี้รู้สึกจะเป็นเหมือนเป็นหนังมาหุ้มนะหรือเป็น วัสดุที่ไม่ใช่พลาสติกนะตัวนี้นะส่วนตรงกลางก็จะเป็นพลาสติกที่เป็นพลาสติกสีดำสีดำอ่อนนะครับนะสวยงามนะตัวหัวเกียร์นะครับจะเป็นดำเมทัลลิกนี่เขาคุมโทนทั้งคันอย่างที่ที่บอก ตรงนี้ที่เป็นชิ้นส่วนของพัสดุชิ้นแรกนะครับจะเป็นสีดำธรรมดาส่วนตรงนี้จะเล่นเป็นดำเมทัลลิก เห็นไหมเป็นดำเมทัลลิกเห็นไหมหน้าปัดก็จะเป็นสีดำนะครับนะสีดำไฟสีขาวนะที่สำคัญคันนี้วิ่งมาเพียง สี่หมื่น โลเท่านั้นนะครับวิ่งมาเพียง สี่หมื่น โลเท่านั้นนะอ่าสวยงามจริงๆนะครับฝ้าด้านบนจะเป็นสีเทาอ่อนนะครับจะเป็นสีเทาอ่อนสะอาดใสเลยนะคันนี้อ่าพร้อมใช้เลยนะตัวนี้จะเป็น Paddle Shift ละอ่าเปิดประตูมาอยากให้ดูตรงเพจเห็นไหมคันนี้ก็คือติดเพจมาแล้วเรียบร้อยนะติดเพจกันรอยมาแล้วเรียบร้อยนะเบาะเขาก็เล่นคุมโทนนะครับเหมือนด้านหน้าเลยนะอ่ามีเท้าแขนตรงกลางนะครับมีเท้าแขนตรงกลางนะอ่ะนี่ พอพับเบาะลงมาปุ๊บ ไม่แพ้รถกระบะ ทุกบอกว่าเนื้อที่ใช้สอยน้ำไม่แพ้รถกระบะเลยนะคุณดูดิ เห็นไหม เบาะด้านเบาะตัวของผู้โดยสารตอนกลางเนี่ยจะสามารถเรียบเรียบเสมอกับตอนหลังเลยนะที่เป็นในส่วนของกระโปรงหลังนะครับถ้าเราพับสองฝั่งพร้อมกันเนี่ยคือ พื้นที่ใช้งานเนี่ยเหลือเยอะเลยถูกบอกเลยว่าเหลือเยอะเลยพอเปิดกระโปรงหลังมา ขออนุญาตเลย อ่ะ นี่นะทูสามารถนั่ง นี่นะ ทูสามารถนั่งแบบว่ายืดขาได้พอสมควรเลยนะครับ นะค่อนข้าง กระเป๋าใบใหญ่สามใบ ในส่วนของด้านหลังกระเป๋าใบใหญ่สามใบถ้าคุณพับเบาะ ของห้องโดยสารตอนกลางมาอีกเนี่ยก็คือ โห มอไซค์ใส่ได้สองคันประมาณคันหนึ่งสองคันนะ ส่วนสุดท้ายดูภายในกันไปแล้ว ภายนอกไปแล้วนะ ด้านหลังกระโปรงไปแล้ว เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะ ว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ ภายในเครื่องยนต์ยังไม่เคยทำความสะอาดนะ ยังใหม่ๆสะอาดสะอาดพร้อมใช้แบบนี้นะ มาจุด เอ บี เอส อยู่ครบนะครับ รถไม่เคยรื้อนะ ไม่เคยแกะข้างหน้าเลยนะ จุดเชื่อมจุดอาร์ของโรงงานนะครับ จุดเดิมหมดทุกจุดนะครับ จุดเดิมหมดทุกจุด เห็นไหมไม่เคยมีไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักอย่างแน่นอนทูการันตีเลยนะครับนะ วันนี้ ในส่วนของทูและกฤษฎากู๊ดคาร์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ